สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยในช่วงคุยเรื่องบอลกับผมต้องพานุวัฒน์กันเช่นเคยนะครับ ในคลิปนี้ครับจะมาคุยถึงเบนจามินเดวิสนะครับนักเตะดีกรีทีมชาติไทย U23 ของฟูแล่มในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ หลังจากที่เบนจามินเดวิสอย่างที่ทราบนะครับมาสร้างชื่อเสียงแล้วก็มาสร้างทักษะมาโชว์ฟอร์มการเล่นให้กับแฟนฟุตบอลไทยได้เห็นนะครับในฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย U23 เมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาได้ลงเล่นในนัดเจออิรักเนี่ยโชว์ผลงานได้ดีมากๆนะครับสถิติเกมนั้นเขาชนะดวลตัวต่อตัวถึง 10 ครั้งทำให้ชื่อเสียงของเบนจามินเดวิสในวงการฟุตบอลไทยเนี่ยมันดังขึ้นเรื่อยๆนะครับจบทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์เอเชีย U23 เขาก็โพสต์จำได้ไหมที่โพสต์ว่าผมรู้สึกมีความสุขมากที่ได้เล่นให้กับทีมชาติไทยเลยก็อยากกลับมาเล่นให้กับทีมชาติไทยในอนาคต จากนั้นน้องเขาก็บินกลับไปอังกฤษนะครับไปค้าแข้งกับฟูแล่มในเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ ในคลิปนี้จะมาคุยกันว่าเขาอยู่ฟูแล่มเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง เพราะว่ามีแฟนบอลหลายคนถามมาว่าน้องเบนจามินเดวิสเนี่ยเบนจามินเดวิสขออภัยได้ลงเล่นกับฟูแล่มไหมอยู่นู่นเป็นยังไงบ้าง และดีพอจะกลับมาเล่นให้กับทีมชาติไทยชุดใหญ่ของพวกเราหรือเปล่า วันนี้มีสถิติมาฝากกันนะครับ แต่ถ้าใครอยาก ไปรับทราบประวัติของเบนจามินเดวิสก็ไปดูกันได้ใน channel ต้องซุยนะครับ ในคลิปที่ผมเคยลงเอาไว้ที่บอกว่าเบนจามินเดวิสคือใครทำไมเล่นบอลได้แจ๋วจังไปดูกันได้ จะได้รู้ประวัติของน้องเบนจามินเดวิสว่าประวัติเขาค่อนข้างที่จะแบบแจ๋วอย่างมากนะครับ ส่วนการเล่นให้กับฟูแล่มใน ฤดูกาล 2020 นะครับ ก่อนอื่นเบนจามินเดวิสเคยได้รับโอกาสลงเล่นในทีมชุดใหญ่มาแล้วนะครับกับฟูแล่มเมื่อปีที่แล้วในเกมฟุตบอลลีกครับที่ฟูแล่มเจอกับเซาแธมป์ตันเกมนั้นเขาได้ลงสนามมาในช่วงท้ายเกมเลย แต่ก็ถือว่าได้โอกาสลงเล่นไปแล้ว แต่ในปีนี้เนี่ยเบนจามินเดวิสได้รับโอกาสลงเล่นกับฟูแล่ม ยังไม่ใช่ชุดใหญ่นะครับเล่นในทีมฟูแล่มชุดอายุไม่เกิน 23 ปี และเขาได้รับโอกาสลงเล่นไปทั้งสิ้น 12 นัดนะครับ ตัวจริง 9 นัด ตัวสำรอง 3 นัด เวลาที่ลงเล่นทั้งหมดเนี่ย 874 นาที พร้อมกับยิงได้ 1 ประตูแล้วก็ 2 แอสซิสต์นะครับ อันนี้เป็นสถิติของเขานะที่ผมดูมาจากเพจช้างศึกก็ขอขอบคุณข้อมูลตรงนี้ด้วย ก็ถือว่าสถิติไม่ขี้เหร่นะครับ กับนักเตะจากเอเชียไปเล่นฟุตบอลอย่างอังกฤษเนี่ยซึ่งเป็นฟุตบอลที่แข็งแรงและต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัวเยอะมากๆ ถือว่าสถิติค่อนข้างยอดเยี่ยมแล้วก็อีกอย่างเนี่ยเล่นกับทีม U23 ได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับหลังจากนี้เนี่ยก็รอที่จะได้โอกาสไปเล่นชุดใหญ่ของฟูลแลมในเดอะแชมเปี้ยนชิพแต่ต้องดูกันว่าน้องเบนจามินเดวิสจะพัฒนาฝีเท้าและทำได้ดีขึ้นไปอีกหรือเปล่านะครับ แล้วก็มีคนถามเข้ามาว่าโอกาสในการมาเล่นของทีมชาติไทยของน้องเบนจามินเดวิสมีสูงไหม ผมว่าตอนนี้เนี่ยเรื่องของทีมชาติไทยในช่วง 4-5 เดือนต่อจากนี้เนี่ยมันคงยังไม่มีโปรแกรมหรอกเพราะว่ามันต้องเลื่อนให้กับไวรัสโควิด -19 นะครับแต่ไม่แน่ในช่วงปลายปีเดี๋ยวทีมชาติไทยนะครับจะมีโปรแกรมเยอะมากๆที่คาดการณ์กันเลยเดี๋ยวมีบอลโลกรอบคัดเลือกนะ อย่างน้อยตอนนี้มันเลื่อนไปใช่ไหม3นัดเนี่ยเดี๋ยวจะไปเตะช่วงตุลาก็คือเจออินโดนีเซียแล้วก็เตะพฤศจิกาช่วง เจอกับช่วงเดือนพฤศจิกาเนี่ยเจอกับมาเลเซียกับ UAE แล้วพฤศจิกาจบเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเตะฟุตบอล AFF Suzuki ครับผมว่าไม่แน่นะเบนจามินเดวิสเนี่ยอาจจะได้มาลงเล่นให้กับทีมชาติไทยในช่วงนั้นก็เป็นได้เพราะว่าอย่าลืมนะครับโปรแกรมทีมชาติไทยชุกมากในช่วงปลายปีเพราะฉะนั้น ผมเชื่อว่านิชิโนะเขาน่าจะแบ่งทีมเป็น2ชุดอ่ะอาจจะมีชุดเล็กไปเล่นใน AFF หรือชุดใหญ่ลงเล่นในบอลโลกรอบคัดเลือกอาจจะมีผสมกันไปซึ่งตรงนั้นผมเชื่อว่าเบนจามินเดวิสน่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่นิชิโนะเรียกมาสู่ทีมชาติไทยก็เป็นได้นะครับมาเป็นอะไรชั้นดีหรือเรียกมาเป็นตัวจริงก็น่าสนใจเหมือนกันแต่ ตอนนี้เนี่ยเบนจามินเดวิสก็ต้องทำตัวให้ ได้ลงสนามในฟุตบอล ของอังกฤษเนี่ยกับฟูแล่ม U23 ให้ได้มากต่อไปเป็นตัวหลักจนมีชื่อเป็นตัวสำรองของทีมชุดใหญ่ให้ได้เนี่ยเพราะผมเชื่อว่าสมาคมกีฬาฟุตบอลรวมถึงนิชิโนะแล้วก็ทีมงานสตาฟของเขาเนี่ยติดตามฟอร์มการเล่นของเบนจามินเดวิสตลอดเวลาแน่นอนนะครับเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่ผมมองว่านักเตะไทยไม่ค่อยมีแบบนี้นะครับเป็นแบบสไตล์ยุโรปบังบอลได้ความสามารถเฉพาะตัวสูงซึ่งถ้าเกิดเอามาให้กับทีมชาติไทยเนี่ยผมเชื่อว่ามันจะเพิ่มมิติให้กับทีมชาติไทยได้ในการลงเล่นฟุตบอลใน AFF หรือฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับผมว่านิชิโนะอาจจะเรียกมาในช่วงปลายปีเลยอันนั้นก็รอติดตามนะครับอ่ะก็เป็นเรื่องของเบนจามินเดวิสที่ผมเอามาฝากกันสถิติค่อนข้างยอดเยี่ยมแล้วก็ถือว่าได้รับโอกาสลงเล่นอย่างต่อเนื่องพอสมควรนะครับสำหรับเบนจามินเดวิสกับฟูแล่มก็ได้มีเกมลงเล่นไม่ได้เป็นตัวสำรองอย่างเดียวนะครับอ่ะก็คอมเมนต์เข้ามากันได้พูดคุยกับผมต้องพานุวัฒน์กันได้นะครับและอย่าลืมกด Subscribe ใน Channel ต้องซุยกันด้วยรวมถึง Facebook ต้อง Channel นะครับวันนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ